การจัดเครื่องมือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง เริ่มแรกเรามาเริ่มกันที่ Anatomy of Uterus กันก่อนนะคะ โดย Anatomy หลักๆของ Uterus ประกอบไปด้วย Fundus of Uterus Ovary Cervix Vagina Fallopian Tube Fimbria เยื่อบุโพรงมดลูก Endometrium กล้ามเนื้อมดลูก Myometrium เยื่อหุ้มมดลูก Perimetrium การที่เราจะเข้าไปจัดเตรียมเครื่องมือผ่าตัดได้ ก่อนอื่นเราต้องล้างมือกันก่อนนะคะ ล้างมือให้สะอาดมีทั้งหมด 7 ขั้นตอน 1. ฝ่ามือถูกัน 2. ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว 3. ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว 4. หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ 5. ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ 6. ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ 7. ถูรอบข้อมือ เสร็จแล้วล้างออกด้วยน้ำให้สะอาด ล้างมือแบบเดิมทั้งหมด 3 รอบ วิธีการใส่ชุดและถุงมือแบบ close โดยเราจะคีบมือไว้ตลอดเวลานะคะ หยิบผ้าเช็ดมือ sterile มาหนึ่งผืน พับผ้าเป็นครึ่งส่วน เช็ดมือจากฝ่ามือลงมาข้อศอกไม่ย้อนกลับ เปลี่ยนด้านของผ้าเพื่อนำมาเช็ดมืออีกข้าง ทิ้งผ้าลงถัง หยิบชุดกาว sterile โดยจับด้านที่เข้าหาตัวเองสวมแขนทั้งสองด้าน ระมัดระวังไม่ให้ปลายเสื้อ contaminate ใส่ถุงมือ sterile แบบ close โดยปลายนิ้วยังอยู่ในแขนเสื้อ ดึงแขนเสื้อเพื่อช่วยให้ใส่ถุงมือง่ายมากขึ้น ใส่ถุงมืออีกข้างแบบ close เหมือนเดิมนะคะ Scrub Nurse จะส่งกระดาษด้านสีขาวให้กับ Circulate นะคะ Scrub Nurse ทำการหมุนตัวเพื่อผูกสายรัดชุดกาว การจัดเตรียมเครื่องมือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง เริ่มแรกเราจะขึ้น Mayo stand ก่อนนะคะ นำผ้าสี่เหลี่ยมใหญ่หนึ่งผืนมาปูบน Mayo tray นำผ้าสี่เหลี่ยมใหญ่อีกหนึ่งผืนมาทำ suture book ลักษณะเป็น fan fold นะคะ ลำดับต่อไปเป็นการปู double basin นะคะ จัดผ้าปูให้อยู่ฝั่งใกล้ตัวยาวกว่าฝั่งใกล้ตัว ตรวจสอบ indicator ทุกครั้ง ปูผ้าด้านที่สั้น จัด basin ให้เรียบร้อยนะคะ นำเครื่องมือออกจากบน Caesar set นะคะ เปิด Caesar set ตรวจสอบ indicator ทุกครั้ง นำถาดมาวาง นำผ้าสี่เหลี่ยมใหญ่หนึ่งผืน ไว้วางรองมีด จัดเตรียมเครื่องมือเพื่อวางไว้บน Mayo stand โดยอันแรกคือ Parker นะคะ Tooth forceps Non-tooth forceps Bladder retractor Richardson Simpson forceps นำ sponge forceps ขึ้นมา 6 ตัวค่ะ เตรียม sponge forceps 1 ตัวไว้สำหรับ paint น้ำยานะคะ นำที่เหลือ 5 ตัวไว้จับมดลูกค่ะ วางไว้บน Mayo Green forceps นำ Green 1 ตัวพาดขอบเซตเครื่องมือ Needle holder 8 นิ้ว Needle holder 5 นิ้ว Straight Pean Straight Kocher นำ Straight Kocher 2 ตัววางบน Mayo Curve Pean นำ Curve Pean 2 ตัววางบน Mayo Curve Artery Clamp นำ Curve Artery Clamp 4 ตัววางบน Mayo stand Curve Mayo Scissor นำ Curve Mayo Scissor วางบน Mayo stand Scissor หรือกรรไกรตัดไหม นำ Scissor วางบน Mayo stand Straight Mayo Scissor กรรไกร Blade หรือด้ามมีด พับผ้าม้วนให้เป็นหมอนรองเครื่องมือ Adson Tooth Forceps ย้าย abdo มาวางไว้บนเซต เก็บเทปกาวไว้ใต้เซต ผ้ากดซับน้ำยา ผ้ารับเด็ก นำผ้ารับเด็กวางไว้มุมซ้ายของโต๊ะ Suction นำสาย suction วางไว้บน Mayo stand ต่อหัว suction เข้ากับสายให้เรียบร้อย Right handle พับผ้าแล้วนำผ้าให้ circulating ไว้ซับน้ำยาสครับ ผ้าซับน้ำยา ผ้ากดซับน้ำยา ทิชชู่สำหรับให้แพทย์รองหน้าท้องก่อนปู abdo นับ swab ใหญ่กันนะคะ นับทั้งหมด 2 รอบ ชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 และชิ้นที่ 4สำหรับเช็ดตัวเด็กนะคะ นำ swab ใหญ่ชิ้นที่ 4 ใส่ basin กลางไว้ ชิ้นที่ 5สำหรับเช็ดตัวผู้ป่วย ใส่ basin ใหญ่ไว้นะคะ นับ swab เล็กทั้งหมด 2 รอบ ชิ้นที่ 1 swab skin นะคะ ชิ้นที่ 2 ด้วย ชิ้นที่ 3 ชิ้นที่ 4 และ 5 swab packing นะคะ นำสายจี้ mono วางไว้บน Mayo นำลูกสูบยางแดงไว้ใน basin กลางนะคะ ต่อไปเป็นนับก๊อซ นับทั้งหมด 2 รอบเหมือนกันค่ะ ทั้งหมด 10 ชิ้น พับก๊อซสำหรับเช็ดโพรงมดลูกค่ะ 2 ชิ้น ดังวิดีโอเลยนะคะ ทำก๊อซสำหรับไว้ pusher หลังจากนำ Mayo ตัด perimetrium แล้ว ต่อไปเตรียมทำ sponge gauze ให้แพทย์เพื่อนำไป paint น้ำยาค่ะ บริเวณหน้าท้อง นำผ้าซับให้กับ cerclage จับเข็มเตรียมไว้สำหรับเย็บมดลูกนะคะ Basin ที่ 1 มี swab ใหญ่เปียกชิ้นที่ 1สำหรับเช็ดเครื่องมือ swab ชิ้นที่ 2 เช็ดตัวผู้ป่วย และ swab เล็กเปียก 2 ผืนสำหรับ packing Basin ที่ 2 จะมี Pean ตรง 2 ตัว swab ใหญ่สำหรับเช็ดตัวเด็กและลูกสูบยางแดง จับวางกล่องเข็มให้เรียบร้อยนะคะ ใส่มีดกับ blade ให้เรียบร้อย ส่งผ้าซับและผ้ากดซับน้ำยาให้แพทย์ ส่งทิชชู่ให้แพทย์สำหรับรองบนหน้าท้อง ส่ง abdo ให้แพทย์โดยสังเกตรูปสัญลักษณ์ดังกล่าวนะคะ แพทย์ทำการปูผ้า abdo เสร็จแล้วนำเครื่องมือเข้าที่นะคะ ส่ง right handle ส่งสาย suction และจี้ mono นะคะ ส่ง tooth forceps ให้แพทย์ test ความเจ็บปวดของผู้ป่วย ส่ง swab skin 2 ผืน สรุปการจัดเตรียมเครื่องมือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องมีดังนี้นะคะ เครื่องมือบน Mayo stand เครื่องมือบนโต๊ะ และเครื่องมือบน double basin มีดังนี้นะคะ